สวัสดีครับ พบกับ GTfamilyxEV จริงๆมันมาโชว์ตัวตั้งแต่งาน Thailand Motor Show ล่าสุดแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือ BYD Seal ห้า นะครับ หรือว่าที่จีนเขาเนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งนะ ชื่อว่า Destroyer ศูนย์ห้า นะครับนะฮะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ มาโชว์ตัวในงาน Thailand Motor Show นะครับที่ผ่านมาครับ ก็จะเป็นรถใน segment ซีดานนะ BYD Seal ห้า เนี่ยนะครับ จริงๆเขาเป็นรถที่มีมานานแล้วนะครับ มีมาสักพักแล้วนะครับ เป็น model year ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลยนะครับ นับอายุโมเดลถึงปัจจุบันเนี่ยก็ สาม ปีแล้วนะ เอาง่ายๆคือควรจะมี minor change แล้วนะครับ จริงๆมันก็มีแล้วนะ เป็นตัว BYD Seal Seal ห้า นะครับ โอ้โหชื่อ เดี๋ยวนะ ชื่อเยอะจริงๆ มันจะมี มันจะมีอีกตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวตัว minor change นะครับ แต่ว่าเขาไม่เอามาขาย ตัวที่จะทำตลาดในบ้านเราคาดว่าน่าจะเป็นหน้านี้นะครับ เป็นโฉมเก่า ก็เป็นรถในกลุ่ม segment ซีดาน สี่ ประตู ห้า ที่นั่งนะครับ ก็ชื่อที่จีนเขาอย่างที่บอกไปคือ Destroyer ศูนย์ห้า ครับใช้พื้นฐานเดียวกันกับพวก BYD Qin พอขุมพลังก็จะเป็น PHEV หรือว่า DM-i สี่จุดศูนย์ ครับ ยังไม่ใช่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวปัจจุบันที่เป็นตัว minor change เนี่ยนะครับ คือตัว ห้าจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดลเก่านะครับ เอามาขายในไทย ก็มีทำตลาดหลายๆประเทศทั่วโลกนะ มีอุซเบกิสถานนะครับ ใช้ชื่อว่า BYD Chaser นะอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็เริ่มขายตั้งแต่ quarter ที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม พวกบราซิลเม็กซิโกก็ชื่อ BYD King นะครับ ขายไปตั้งแต่ quarter ที่ หนึ่ง ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ฟิลิปปินส์นะครับขายในนาม BYD Seal ห้า นี่แหละนะครับ ชื่อเดียวกันกับประเทศไทย ก็เป็น Seal ห้า DM-i นะครับ quarter ที่ สี่ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็คาดว่าจะทำตลาดในบ้านเราภายใน quarter ที่ สาม หรือถึงปลายปีนี้แหละนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า มิติตัวถังเนี่ย ตัวนี้ฐานล้อเนี่ยยาว สองจุดเจ็ดสอง เมตรนะครับ ตัวถังของตัวรถเองเนี่ยยาว สี่จุดเจ็ดแปด นะครับ เกือบ สี่จุดแปด เมตรเลยนะฮะ กว้าง หนึ่งจุดแปดสี่ สูง หนึ่งจุดห้า เมตร พูดให้นึกภาพเข้าใจง่ายๆ คือขนาดเขาจะประมาณ Honda Civic ครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ฐานล้อยาวกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ ครับ ตอนแรกว่าจะเข้ามาแข่งใน segment ที่เป็น Eco Car ใช่ไหม ตอนแรกผมนึกว่าขนาดของเขาจะคู่คี่กับพวก Honda City หรือเปล่า หรือจะพวก Yaris Ativ หรือเปล่านะ ไม่ใช่ครับ คือยาวกว่าชัดเจนเลย ให้ดู Interior นะครับ ภายในก็จะเป็นเอาพวงมาลัยซ้ายมาให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ น่าจะประมาณนี้ แนวทางการดีไซน์ออกแนวแบบแข็งๆนะ แล้วก็ออกไปทางสไตล์จีนนิดหนึ่งนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ คอนโซลจะเป็นเหมือนพวกเหมือน Sealion หกครับ Sealion หก DM-i ที่บ้านเรานะครับ ก็คอนโซลจะเป็นโค้งๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ ลายเหมือนเอ่อ ทรงกระดูกมังกรอะไรประมาณนั้นนะผมว่าก็สวยเรียบๆนะ เรียบๆดูแข็งๆนะครับสำหรับดีไซน์ภายในมีหน้าจอมิเตอร์ combine หลังพวงมาลัยนะครับเป็นคล้ายๆพวก BYD Seal นะหน้าจอสี่เหลี่ยมนะครับ ก็หน้าจอกลางแบบ touch screen แล้วก็หมุนได้นะครับตามแบบฉบับของรถ BYD ทั่วๆไปนะครับ ขุมพลังนะครับอันนี้อ้างอิงสเปคจากพวงมาลัยซ้ายทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเรายังไม่ทราบสเปคไทยนะเอามาให้ดูคร่าวๆนะว่าจะประมาณไหนนะครับจริงๆอันนี้ที่ขายอยู่ในฟิลิปปินส์นะครับเขาจะขายสองรุ่นย่อยนะครับก็จะมีรุ่น Dynamic นะครับจะมาพร้อมกับขุมพลัง ดี เอ็ม ไอ สี่จุดศูนย์ อย่างที่บอกนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับปั่นไฟเป็นหลักนะครับแล้วก็ช่วยขับส่วนหนึ่งครับแล้วก็มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลวัตต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับรุ่นนี้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าแรงบิดรวมเนี่ยสามร้อยสิบหก นิวตันเมตรนะครับเร่งศูนย์ถึงร้อยก็อยู่ที่ราวๆ เจ็ดจุดเก้า วินาทีครับ top speed หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนอีกรุ่นนะครับรุ่นพรีเมียมขุมพลังเครื่องเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรว่ามอเตอร์ใหญ่ขึ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับเร่งศูนย์ถึงร้อยก็ดีขึ้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วิ top speed เท่ากัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเทอมของขุมพลังเนี่ยถือได้ว่าก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับเป็นขุมพลังของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไป นะครับผมว่า เจ็ดจุดเก้า วิกับ เจ็ดจุดสาม วินี่ก็เหลือนะครับในรถยนต์ซีดานที่เป็น segment ประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็น segment ที่เป็นรุ่นเรือธงอะไรมากมายนะครับเป็นรุ่นที่เน้นใช้งานในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ที่น่าสนใจนะครับ ขุมพลัง ดี เอ็ม ไอ นิดนึงของ BYD อ่ะคือคอนเซปต์จะ คล้ายๆกับ อาร์ อี อี วี แต่ว่าไม่เหมือนนะครับคือ ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเครื่องทำหน้าที่หลักในการปั่นไฟนะครับแต่ว่าเครื่องก็ยังสามารถส่งกำลังไปที่ล้อด้วยนะครับคือจะช่วยล้อขับเนี่ยในกรณีที่รอบสูงนะครับในกรณีที่รถยนต์เนี่ยต้องการแรงบิดสูงๆเนี่ยตัวเครื่องจะไปช่วยมอเตอร์ขับนะครับส่วน อาร์ อี อี วี เนี่ยก็แยกกันชัดเจนนะอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับก็เครื่องก็คือปั่นไฟอย่างเดียวนะฮะมอเตอร์ก็ขับอย่างเดียวไม่ยุ่งกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างของของ ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ อาร์ อี อี วี นะครับ จริงๆก็มีข้อดีข้อเสียที่ที่แตกต่างกัน อาร์ อี อี วี เขาจะประหยัดในกรณีที่ขับขับที่ความเร็วต่ำครับที่ไม่เกินสักเก้าสิบไม่เกินสักร้อยเนี่ยโอเคประหยัดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเหยียบหนักๆเนี่ย อาร์ อี อี วี เนี่ยซดเหมือนกันนะครับคือมันจะซดแบต เพราะว่ามอเตอร์มันขับเป็นหลักถูกไหมมันก็เหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไปถ้าคุณเหยียบเกินหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะซดแบตเตอรี่เยอะมากทีเนี้ยพอซดปุ๊บก็วิ่งได้น้อยลงนะครับเครื่องก็ต้องปั่นไฟเข้ามาเติมให้ให้เยอะขึ้นเนี่ยก็อันนี้คือข้อจุดด้อยของ อาร์ อี วี แล้วกันนะครับอย่าขับเร็วมากนะฮะส่วนตัว ดี เอ็ม ไอ เนี่ยคือในความเร็วสูงเนี่ยมันมีเครื่องมาช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ก็จะไม่ได้แบกภาระอะไรมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันคร่าวๆแล้วเนี่ยก็ ดี เอ็ม ไอ จะดีกว่าในที่ความเร็วสูงในเรื่องของการประหยัด รุ่นที่เป็นรุ่น Dynamic เนี่ยถังน้ำมันนะจริงๆขนาดน่าจะประมาณ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบแปด ลิตรนี่แหละนะครับผมผมจำจำไม่ได้นะครับเอ่อถ้าถ้าผิดขออภัยนะแต่ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบแปด ลิตรครับจะจับคู่กับ แอล เอฟ พี Blade Battery ขนาด แปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับแบตค่อนข้างเล็กนะตัว Dynamic นะครับรุ่นนี้ถ้าคิดเป็นเอ่อระยะทางวิ่งแบบไฮบริดรวมเนี่ย จะได้ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร นะครับก็เกินพันนะครับถึงแม้แบตจะเล็กส่วนรุ่นพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดเท่ากันแต่ว่าแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี จะใหญ่ขึ้นนะครับที่ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นระยะทาง อี วี อย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ส่วนระยะทางวิ่งแบบไฮบริดก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็วงเล็บว่าอัตราการบริโภคพลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ไม่แน่ใจว่าตอนทดสอบเนี่ยขับที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้ให้ดูคร่าวๆว่าตัวเลขเคลมจะประมาณนี้นะครับของจริงก็รอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าถ้ามุมมองผมนะตัว Dynamic ที่เป็นสเปคของพวงมาลัยซ้ายผมว่าไม่น่าจะเอาเข้ามาขายไทยมันวิ่งได้น้อยเกินไปนะครับผมว่าลูกค้าจะไม่สนใจด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคือที่เราทราบกันว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งออกภาษีใหม่ของ พี เอช อี วี นะครับซึ่งก็จะโดนรุ่นนี้ด้วยนะฮะเขาใช้เกณฑ์หรือว่า criteria ในการในการจัดเกี่ยวกับการจ่ายภาษีเนี่ยถ้าเป็น อี วี range ที่น้อยกว่า แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยจะจะโดนภาษีแพงเอาง่ายๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะโดนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคิดว่า BYD ไม่น่าจะ เอารุ่นล่างมาเพราะว่าจะโดนภาษีเต็มๆเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นรุ่นพรีเมียมนะครับจริงรุ่นพรีเมียมที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีซอยย่อยอีกประมาณ สาม รุ่นนะครับว่าน่าจะเอารุ่น อี วี Range หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรมาขายนะครับแต่ว่าอันนี้เอาสเปค ในส่วนของพวงมาลัยซ้ายนะครับเอามาให้ดูนะฮะ ในรุ่นที่เป็น Dynamic เนี่ยคือจะไม่รองรับการชาร์จ ดี ซี นะจะชาร์จ เอ ซี ได้อย่างเดียวนะครับน้อยด้วยนะครับ สองจุดเก้า กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับวงเล็บว่าถ้าเป็นชาร์จ เอ ซี เนี่ยสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งจะชาร์จเต็มส่วนรุ่นพรีเมียมนะครับก็จะรองรับกำลัง เอ ซี ที่สูงขึ้นนะครับแปรผันตามขนาดแบตนะครับระยะเวลาในการชาร์จก็จะประมาณสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนที่เป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี ขึ้นมาด้วยนะครับชาร์จเร็วนั่นเองครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับวงเล็บว่าชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ภายใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ นะครับให้ดูอันดับห้านะครับ BYD Destroyer เนี่ยที่จีนติดอันดับห้าเลยนะครับในกลุ่มที่เป็นเอาเฉพาะ Plug-in Hybrid มาคุยกันเนี่ยรุ่นนี้ติด Top ห้านะครับ ก็อันดับหนึ่งก็ตามที่รูปโชว์เลยนะเป็น BYD Qin Plus ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีส่ง Plus ยอดขายก็คือ สองแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสอง คันนะครับในหนึ่งปีปี สองพันยี่สิบสี่ สองแสน คันก็ไม่เบานะครับถือได้ว่าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คนจีนให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแสดงว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับที่จีนเนี่ยรุ่นเริ่มต้นถูกมากเลยนะครับ ก็ที่จีนเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ถูกมากนะครับ แต่ว่าก็กักหลายอย่างนะ อย่างที่เราบอก ชาร์จ ดี ซี ไม่ได้ แบตเล็กนะฮะ ฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะ ถ้าเอามาขายไทยนะ ซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเอามาขายนะครับ ถ้าเอามาขายก็จะอยู่ที่ราวๆ ห้าแสน บาทนะครับ แต่ว่าจะกักค่อนข้างเยอะนะครับ หลายๆอย่างเลยนะฮะ แล้วก็จะโดนภาษีด้วย คิดว่าน่าจะไม่เอามาขายรุ่นนี้ แต่ว่าถ้าเอามาก็ ห้าแสน นะ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในรุ่นที่คาดว่าจะเอามาขายในไทยคือพวกรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ไล่ๆกันประมาณนี้แหละนะครับ ที่จีนเนี่ยราคา หกแสนสามหมื่น บาทนะครับ ฟิลิปปินส์ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนราคาคาดการณ์ในไทยผมก็มองว่าน่าจะอยู่ที่ บวกจากจีนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขุมพลัง Plug-in Hybrid น่าจะประมาณนี้ นะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ BYD Seal ห้า นะครับ จริงๆเนี่ยผมมองว่าเขาคงไม่เอามารุ่นเดียวหรอก อาจจะมา สอง รุ่นหรือ สาม รุ่นย่อยนะครับ สำหรับตัวที่เป็นแบตใหญ่นะ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็คาดการณ์ราคาที่ทำตลาดในไทยนะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสนสองหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอชาวช่องว่ายังไงนะครับ น่าสนใจไหม สำหรับราคาประมาณนี้นะครับ มันก็จะไปชนกับพวก อีโคคาร์ ตัวท็อปๆนะครับ ลองดูว่าน่าสนใจไหมนะครับ เดี๋ยวมารอดูราคาจริงอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่าการที่จะสะเทือนตลาด อีโคคาร์ หรือไม่เนี่ยสำคัญอยู่ที่ราคานี่แหละนะครับ น่าสนใจมากว่า BYD จะเปิดมายังไงครับ ผมว่าถ้าเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยยังไม่สะเทือนเท่าไหร่นะ มุมมองผมนะ หรืออาจจะเอาตัวล่างเปิดมาสักเลขหกกลางๆ ไปจนถึงเลขเจ็ดกลางๆ อย่างเงี้ย เออเนี่ยน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าน่าจะเอาในเรื่องของความความประหยัดเป็นตัวโปรโมทหลักสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นไฮบริดแบบเสียบปลั๊กได้นะครับ ถ้าคุณชาร์จไฟ ที่บ้านทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ประหยัดมากขึ้น นะครับ เอ่อก็จะมีนะครับ BYD Seal ห้า นะครับ จริงๆ พวกรุ่นท็อปก็จะมีล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเอาตัวเริ่มต้นมาก็ล้อขอบ สิบหก ก็หลังคาจะมีทั้งแบบเป็นทริปแล้วก็เป็นแบบเอ่อซันรูฟเปิดปิดได้นะครับ มีระบบ Regen Brake นะครับ ก็เวลาเราถอนเท้าออกจากคันเร่งก็จะ Regen พลังงานคืนไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ ก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับ ในรุ่นบนๆ มีระบบช่วยขับ เอ ดัส ทั่วไปปกติ แล้วก็พวกระบบเกี่ยวกับความปลอดภัยปกตินะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหลัง สี่ ด้านหน้า สอง พวกระบบปรับอากาศก็จะแยกโซนกันชัดเจนนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วย หน้าจอหมุนได้นะครับ หน้าจอกลางที่บอกไปลำโพงก็จะมี หกถึงแปด ตัวครับ แล้วแต่รุ่นย่อย รวมไปถึงรองรับระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ด้วยนะครับ สำหรับ BYD Seal ห้า นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับรุ่นนี้น่าสนใจไหมนะครับพอจะสะเทือนวงการ Eco Car เราได้หรือเปล่านะผมว่าอยู่ที่ราคาครับถ้าเลขแปดนี่เหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะสะเทือนน้อยอยู่นะฮะถ้าจะให้สะเทือนจริงผมว่าน่าจะต้องเลขเจ็ดนะครับประมาณนั้นช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนนะครับสำหรับบางที่นะในโซนกรุงเทพแล้วก็พวกพวกภาคตะวันออกเนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่างแอดเองเนี่ยก็ป่วยออดอแอดนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเงี้ยก็ไม่อยากให้ทุกคนป่วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับอย่าลืมติดตาม จี ที Live ได้ทุกๆวันเสาร์เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับหากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปนะครับผมบ๊ายบายนะฮะสวัสดีครับ